ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่ต้องได้
スーパーロボットが現れた。
S ก็ได้ ผมไม่เอานะครับผมไม่เป็นไรครับ
その特殊合金でできた装甲は
ผมจะตั้งใจแล้วก็พยายามนะครับผม
セブンといえども破れない。
การได้ S มันสวยงามจริงๆนะครับ
新兵器ライトンR30 が到着するまで
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มัน
神戸港が破壊。
ยอมครั้งเดียว นี่แล้วเราก็ต้องรีบเก็บเกจพลังให้ครบนะครับผม นี่ครับมันจะนอนละ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ เรามาต่อ part 2เลยดีกว่าครับ ก็คืออุลตร้าเซเว่นเจอคิงโจนะครับผม เรามาเล่นต่อเลยนะครับ นี่นะผมจะบอกท่านผู้ชมว่าผมเล่นไป5รอบอ่ะ5รอบคืออัดคลิปด้วยนะ แล้วแม่งไม่ได้คลาส S อ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ5 รอบอ่ะ
神戸の港にエダン星人の送り込んだスーパーロボットが現れた。
ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่ต้องได้ S ก็ได้ ผมไม่เอานะครับผมไม่เป็นไรครับ
その特殊合金でできた装甲は
ผมจะตั้งใจแล้วก็พยายามนะครับผม
セブンといえども破れない。
การได้ S มันสวยงามจริงๆนะครับ
新兵器ライトンR30 が到着するまで
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มัน
神戸港が破壊されるのを防ぐのだ。
ยอมทำได้เพื่อท่านผู้ชมก็จะทำนะครับเผื่อท่านผู้ชมเอาไปเล่นต่อด้วยนะครับผมว่าทำยังไงให้ได้ S อะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าเงื่อนไขได้ S ด่านนี้ให้คิงโจจับเรือนะครับ แล้วเลือดเราห้ามต่ำกว่า 80% เอาชนะมันให้ได้ก่อน1นาทีครึ่งไม่ต้องตกใจนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ S หรือได้นะครับ ก็ดูเอานะครับ ถ้าผมเงียบคือผมใช้สตินะครับผมพยายามนะครับ นี่ครับคิงโจก็โกสเตนนะครับผมพอมันโดนจรวดใช่ไหมมันอ่อนลงอ่ะเหมือนมันรู้เหลี่ยมนะผู้ชมมันรู้เหลี่ยมว่าเราอ่ะจะใช้ท่าอะไรจะต่อยอะไรแม่งจะบล็อกได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องระวังครับ เนี่ยให้มัน เงื่อนไขแรกคือให้มันจับเรือนะครับ แล้วก็เลือดเราห้ามลดได้ครับ แต่อย่าลดเยอะเกินกว่านี้ห้ามต่ำกว่า 80% นะท่านผู้ชมตอนนี้เลือดเราเต็ม 100% นะครับ แล้วก็อย่าลดกว่านี้ครับผมทำไงครับก็ให้เราหนีมันไปเรื่อยๆนะครับจนครบ2นาทีนะครับจริงๆเนี่ยเราต้องหนีมันไม่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆตอนมันถือเรือทุกคนเนี่ยเราต้องอย่าโดนมันทุบนะครับหาทำเลหนีก่อนตอนนี้เรากำลังจะโดนต้อนเข้ามุมนะครับ เราต้องหาทำเลหนีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆผมบอกเลยเพราะว่าถือเรือจะตีจะจับไม่ได้จริงๆถ้าท่านผู้ชมเล่นท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับแต่เงื่อนไขได้ S คือต้องให้มันจับเรือก่อนนะครับ เอ้ยไอ้เหี้ยเกือบโดนให้มันจับเรือครับพอครบ2นาทีเนี่ยเพื่อเราจะมานะครับผม part นี้อาจจะไม่มันนะครับไม่มันถ้าภาค2ครับแต่ว่า แม่งเงื่อนไขยากครับผม เอ้ยเราเกือบโดนโอเคครับโอเคครับโอเคครับ ยิงครับยิงจะ2นาทีแล้ว2นาทีแล้วทุกคน นี่เพื่อนมาละ
完成したライトン R30 爆弾を乗せたポインターが
ซึ่งเพื่อนเนี่ยจะยิงจรวดพิเศษครับผมก็คือเป็นจรวดแบบว่า
神戸の港に走り込んできた。
ทำให้เกาะของคิงโจเนี่ยมันอ่อนลงนะครับผมแล้วเราก็จะโจมตีและสู้มันได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับวิ่งไปจับมันให้ไวนะครับ1 2 3ไป วิ่งสิวะ นี่ครับจับมันครับ ไม่ใช่เซเว่น ไอ้เหี้ยเอ้ยจับมันอย่างนี้ครับจับครั้งเดียวครับกด X ครั้งเดียว นี่แล้วเราก็ต้องรีบเก็บเกจพลังให้ครบนะครับผม นี่ครับมันจะนอนละ กูเผลอใช้อันนั้นน่ะ นี่ครับเราต้องรู้กึ่นมันก่อนครับ โอ้แม่งขัดกูอะ นี่ครับรู้กึ่นมันก่อน มา นี่ครับ ได้ S แน่นอน S นี่ได้ S แล้วทุกคนหูยเกือบตาย นี่ครับทุกคนเราได้ S
ミッション成功。
แม่งรู้กลิ่นเราด้วยผมบอกแล้วมันจะสกัดจุดเราบางอย่างนะครับนี่เราได้ S แล้วทุกคนนี่เลือดไม่ต่ำกว่า80เอาชนะก่อน1 นาทีครึ่ง เฮ้ย รอบที่6ได้ S 5 คลิปก่อนอะผมลบทิ้งเลยอะจริงๆไม่ได้ S นะครับได้ A ถามว่าสวยมันก็สวยแหละแต่ S สวยกว่านะครับก็ ท่านผู้ชมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับเล่นเหนื่อยขนาดนี้เหงื่อแตกเต็มเลยเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้เปิดพัดลมเล่นนะครับเพราะว่ามันจะมีเสียงลมเข้าก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ไปก่อนนะครับขอพักก่อนนะครับผมสวัสดีครับ6 รอบอะท่านผู้ชมรอบที่6ได้อะคิดดูดิ <laughs> ของจริงของจริง